ช่วงนี้ฝนตกออกไปไหนก็ไม่ได้ แต่เน่ไม่ห่วง เพราะมีทีวีคู่ใจอยู่ที่บ้าน TOSHIBA Google TV 85M450NP ดีไซน์สวย ภาพคมชัด เสียงรอบทิศทาง สีสวยสมจริงตามธรรมชาติ มีชิป REGZA Engine ZR ช่วยเพิ่มประมวลคุณภาพของภาพ ไม่ว่าสายไหนก็จอยได้ สายอยู่บ้านชิวๆ ดูหนังฟังเพลงด้วยเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทาง ZR 360 Surround Upscaling สายบันเทิง เชียร์บอล เล่นเกม ด้วยภาพคมชัดระดับ 4K จาก AI 4K Upscaling สาย Productive ออกกำลังกายหรือทำงานบ้าน ด้วยระบบ Ultimate Motion ฉากที่เคลื่อนไหวที่ชัดเจนและลื่นไหล ด้วย Quantum Dot Color สีสวยสมจริงตามธรรมชาติ วันว่างๆ ไม่กลัวเหงา เพราะมีทีวีคู่ใจอย่าง TOSHIBA Google TV เครื่องเดียวเอาอยู่ หน้าฝนแบบนี้ไปจัดสักเครื่องที่ Power Buy ทุกสาขาเลยนะคะ